กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นกระโจม กระโจมเป็นที่พักรูปแบบหนึ่ง ซึ่งได้สร้างขึ้นมาจากการขึงด้วยแผ่นผ้า แผ่นหนังสัตว์ แผ่นยาง หรือวัสดุอื่นๆ ที่ไม่ได้สร้างให้คงทนถาวร สร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ใช้เป็นที่พักแบบชั่วคราว สามารถรื้อถอนเพื่อการย้ายไปยังที่อื่นได้ ถ้าหากว่าในความฝัน คุณฝันเห็นกระโจมแล้วล่ะก็ คำทำนายฝันนั้นได้ทำนายเอาไว้ว่า กิจการ การงาน โปรเจกต์งานต่างๆใดๆก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่ หรือคิดว่าจะทำในเร็วๆนี้ รวมไปถึงธุรกิจต่างๆ จะเริ่มเห็นผลสำเร็จงอกเงยขึ้นมา แล้วจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในที่สุด การฝันเห็นกระโจมนั้น จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้า นักธุรกิจต่างๆ ที่กำลังคิดริเริ่มกิจการของตัวเองครับ แล้วถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้เข้าไปอยู่ในกระโจมแล้วล่ะก็ คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ คอยอุปถัมภ์ค้ำชู ทำให้สิ่งที่คุณกำลังทำนั้นสะดวกราบรื่นและง่ายขึ้นครับ เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค 36 68 386 แต่ถ้าคุณฝันว่าได้เข้าไปอยู่ในกระโจม เลขมงคลจะเป็น 13 930 931